เขี่ยลูกรอกครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับตอนเราเด็กๆอ่ะเราแค่แบบว่าซื้ออันเดียวนี่ก็แบบก็มีความสุขแล้วเนาะเด็กๆนะเทใส่มืออย่างนี้นะแล้วก็แบบ ต้องก้มกินเงี้ยโอ้โห มาแล้วนะครับนี่แกะดูอีกสักหนึ่งซองนะประเด็นไม่ใช่อะไรนะฮะอยากกินขนม
ประเด็นหลักเลยพี่นี่
<laughs> เราไม่ได้เขียนลูกรอกกันไหม เนี่ยยังจำได้ไหมว่าถ้ามันทับทบกันอย่างนี้แล้ว
เออ
แค่นี้ก็สนุกแล้วจริงๆ เด็กหนูทั้งหลายเขี่ยลูกรอกครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับถ้าจำไม่ได้แล้วอ่ะนี่เอาชุดนี้ไปเล่นเขี่ยกันก็ได้นะมาแล้วนะครับหลังจากที่หลายๆคนนะครับรอคอยว่าจะมีชุดสติกเกอร์จากโอเรย่ามาเมื่อไหร่ล่าสุดนี่ครับมาแล้วนะครับออกมาแล้วจริงๆออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณพี่แซมด้วยนะครับที่ส่งชุดนี้มาให้นะครับพี่แซมโอเรย่าส่งชุดนี้มาให้ผมนะครับมารีวิวให้ทุกคนดูกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเปิดมาแล้วจะเจอนี่ครับเป็นสมุดสะสมสติกเกอร์เดี๋ยวมาแกะดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มาดูตัวขนมกันก่อนเลยนี่ทุกคนดูดินี่มาอย่างนี้เลยนี่ครับแล้วนี่มาเป็นลังๆอย่างนี้นะครับก็คือเท่ากับว่าถ้าเป็นลังนะคือมันจะมีแพ็คอย่างนี้นะครับ1แพ็คเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด12กล่องนะครับซึ่ง12กล่องนี้ในนี้จะมี6นะครับก็คูณไปก็เป็นทั้งหมด เท่าไหร่นะฟิล
72เว้ย
<laughs> ตกเลขพอดีตกเลข72กล่องนี่ดูดิทุกคนเราก็จะได้ขนมนะครับมาทั้งหมด72กล่องกันเลยทีเดียวนะครับนี่โอ้โหวางกันไปก็เป็นตั้งๆเลยนะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวออกมาให้หมดก่อนเลยเนาะโอเคเรียบร้อยหมดนะครับหมดแล้วหมดแล้วเกลี้ยงเกลี้ยงนะครับนี่กล่องก็มาแบบนี้เลยนะแต่ละกล่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูลวดลายของเซนต์เซย่ากันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับตัวขนมเนาะนี่นะครับเดี๋ยวสมุดสติกเกอร์สักครู่นะครับไปกันเรื่อยๆเลยตอนเราเด็กๆอ่ะเราแค่แบบว่าซื้ออันเดียวนี่ก็แบบก็มีความสุขแล้วเนาะ
ใช่
กินวันละอันเนี่ยกินวันละกล่องอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็มีความสุขแล้วคืออย่างร้านสมัยก่อนเนี่ยร้านแบบร้านโชห่วยอะนะร้านโชห่วยเขาก็จะมีประมาณอย่างเงี้ยนะเขาก็ซื้อไปเป็นลังๆงี้แล้วก็มาแบ่งขายเรา
ใช่ ถูกต้องเลย
ทีละกล่องเฮ้ยแล้วกล่องแบบมีแบบหลากหลายลายหลากหลาย character นะครับนี่มาครับเดี๋ยวมาเรียงกันดูหน่อยนะครับว่าจะมีกี่ตัวละครอย่างไรกี่กล่องกี่ character อย่างไรนะครับโอเคเขาก็จะเป็นสีโทนสีจะมีทั้งหมดเท่าที่สังเกตมี3โทนนะ3สีนะนี่อุ้ย4ว่ะฟิล4น่าจะ4นะหรือมี12แบบเลยวะหรือจะคละกันไหมคละกันไหมอุ้ยมีนี่ด้วยมีหน้าของโลโก้เขานะครับแล้วเขาบอกว่าแถมของเล่นทุกกล่องด้วยนะครับนี่ครับคือเดี๋ยวนี้บางคนนะคือเด็กหนวดหลายคนเนี่ยเก็บยันกล่องแบบนี้เลยคือกล่องมีแบบไหนกล่องมีลายไหนบ้างก็จะเก็บให้ครบเลยเพราะว่าจะได้แบบเอาไปวางนะไปวางก็แค่กล่องแค่นี้มันมีคุณค่าแล้วเนาะแล้วอย่างกล่องยุค90เลยเนี่ยถ้าบางคนสามารถเก็บกล่องในยุคนั้นเอามาอยู่ในยุคปัจจุบันได้ประทานโทษโคตรแพงเลยนะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้คุณก็ลองเอาเก็บไว้ดูก่อนแล้วกันเนาะนะฮะไม่แน่ว่าอนาคตเนี่ยเนี่ยกล่องพวกนี้เนี่ยอาจจะแบบมีมูลค่าจริงๆมูลค่าโดยตัวเงินเนี่ยว่ากันในเรื่องนึงแต่ว่ามูลค่าทางใจนี่ผมว่าเก็บไว้แล้วก็ดูนะครับก็น่ารักดี
นั่นสิ ใช่ใช่
นะครับอันนี้นะเป็นมูลค่าทางใจ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูสติ๊กเกอร์เลยดีกว่าเนาะ
ลองกรอบ
เพราะข้างในนี้จะมีสติ๊กเกอร์อยู่นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะมาหูถ้าแบบเปิดตามรอยปรุด้วยแบบเสียดายแต่ต้องเปิดนะ
ใช่ใช่ใช่
เรามันจะได้รู้ว่านี่ครับมันจะมีรอยปรุตรงนี้นะนี่ครับมันต้องเปิดตามรอยปรุเขาฉีกมาปึ๊บนี่ครับมาแล้ว มาดูหน่อยมาดูหน่อยและแล้วนะครับพอเปิดมานะครับเปิดมาก็จะเจอแท้แดมเป็นขนมมา1ซองแบบนี้แล้วก็นอกจากขนมครับอีกอย่างหนึ่งคือแท้แดมเป็นสติกเกอร์ครับในนี้คือแน่นอนนะเป็นสติกเกอร์แน่นอนเดี๋ยว test ขนมก่อนนะนี่ทุกครั้งที่เวลาเห็นซองอย่างนี้นี่ลุ้นนะครับเด็กๆก็แบบว่าจะแบ่งกับเพื่อนกินกันแต่วันนี้เฮ้ยวันนี้พวกคุณได้กินกันฉ่ำๆเลยนะ
โอ้โห
เพราะว่า
72
72ซองอ่ะ อร่อยกันหนุบหนับเลยทีเดียวนะครับนี่นะเดี๋ยวลอง
อ่า
test หน่อยหุยฟิว
ครับพี่
รสช็อกโกแลตว่ะ
โอ้ไม่เคย่ลองเลย
นี รสช็อกโกแลตนี่ทุกคนดูดิเฮ้ยโอ้โหรสโปรดด้วยเฮ้ยอร่อยเป็นข้าวโพดเคลือบช็อกโกแลต
อ๋อ
ข้าวโพดกรอบอ่ะเฮ้ยอร่อยลองนี่นี่
อ่ะอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย อร่อยไหม
อร่อยพี่
เด็กๆนะเทใส่มืออย่างนี้นะแล้วก็แบบ ต้องก้มกินเงี้ยเฮ้ยอร่อยอร่อยจากขนมอันอร่อยไปแล้วมาดูการ์ดกันบ้างครับตรงซองเขาก็จะมีโลโก้โอเดนย่าอยู่นะครับมีโลโก้อยู่นะหยิบออกมาเนาะโอ้โห มาแล้วนะครับนี่
เฮ้ยเลเซอร์เลยใบแรก
มันก็จะมีสติกเกอร์แบบว่ามีทั้งเลเซอร์มีแบบว่าสติกเกอร์ธรรมดานะครับเนี่ยในหนึ่งซองนะเดี๋ยวนะผมนับก่อนนะ1 2เอาเป็นเลเซอร์มา2แล้วนะแล้วก็จะเป็นแบบอันนี้เป็นแบบธรรมดา2นะครับธรรมดา2นะซึ่งแน่นอนข้างหลังก็จะมีแบบตัวเลขอยู่นะครับจะได้ไปแปะถูกนะหูแล้วกลิ่นแบบคือกลิ่นแบบดีๆนะครับทุกครั้งที่เวลาเปิดซองพวกนี้นะเราแบบพอได้กลิ่นเนี่ยเราก็จะได้กลิ่นความคลาสสิกในยุค90น่ะ
กินมือกินกระดาษ
ใช่แบบกลิ่นแบบจำได้เลยอะความทรงจำเก่าๆย้อนมาอ๋อสติกเกอร์แบบธรรมดามานี่ว่ะฟิล6อันว่ะ
อ๋อ
6อันนี่ได้มา6อันนะทุกคนนี่สติ๊กเกอร์แบบธรรมดาได้6นะครับแล้วก็เป็นแบบเลเซอร์เนี่ย2นะครับนะเขาก็จะมีตัวเลขบอกอยู่ข้างหลังนะครับอันนี้นะโดยปกติแล้วเวลาเราแกะออกมาเนี่ยเราก็จะคว่ำไว้ก่อนเพื่อให้มันเห็นลำดับของตัวเลขแล้วค่อยมาเรียงกันอีกทีนึงแต่ไม่เป็นไรผมหงายเพื่อนๆดูก่อนแล้วกันว่าผมได้อะไรยังไงมาบ้างเนาะแกะดูอีกสักหนึ่งซองนะลองแกะอีกหนึ่งซองประเด็นไม่ใช่อะไรนะฮะอยากกินขนม
อืมอ่าใช่ ประเด็นหลักเลยพี่นี่
อยากกินขนมเพราะว่าขนมอร่อยนะครับขนมอร่อยเปิดกล่องออกมาครับเฮ้ยขนมอร่อยจริงๆว่ะตัดขนมก่อนเลยนะเราอ่ะทีมงานมองกันตาแป๋วเลยทีนี้ เห็นเรากินขนมไม่ได้เลยนะ
เออ
แล้วขนมอร่อยซะด้วยอ่ะเอาไปยกห่อเลยครับนี่ครับแบ่งกันนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวได้กินกันทุกคนอยากกินที่บ้านก็กดแล้วกันนะเดี๋ยวผมปักพิกัดให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับนี่เดี๋ยวปักตะกร้าให้เลยขออนุญาตกรอกใส่ปากแบบเต็มมือแล้วกัน คือเอาอีกห่อไหมเฮ้ยคุณเอาไปเลยผมแกะให้แต่การ์ดผมเอาไว้นะสติ๊กเกอร์ผมไว้นะ
โอ้โห ได้ครับพี่ได้ครับพี่
คุณกินขนมนะ
โอเคครับ
ไม่เป็นไรวันนี้ขนมผมแบ่งได้เพราะว่าขนมเยอะ
อ่าโอเค
ขนมเยอะเลย ให้กินให้กินนมให้กินนม
โอเค
เฮ้ยอร่อยจริงทุกคนเคลือบช็อกโกแลตด้วยนะมาดูสติ๊กเกอร์กันนะครับได้มาอีก2กล่องนะครับนี่อันนี้แบบธรรมดานะครับธรรมดา6นะครับก็เหมือนเดิมนะธรรมดา6อันนะครับแล้วก็เป็นเลเซอร์2นะครับนี่ธรรมดา6เลเซอร์2ก็ต้องค่อยๆแบบว่าเอาแบบเอามาวางไว้นะนี่นะมาวางไว้แล้วก็เดี๋ยวแกะไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ตัวไหนอย่างไรบ้างนะครับ
อร่อยจริง
ทีนี้ไอตัวสติกเกอร์เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาแกะนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมแกะหลังจากนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมอยากจะรีวิวให้ทุกคนชมหน่อยว่าเจ้าสมุดสะสมสติกเกอร์เนี่ยเป็นอย่างไรเพราะว่าจริงๆแล้วว่านอกจากสมุดสะสมสติกเกอร์ในนี้เนี่ยจะมีโปสเตอร์ด้วยนะมีโปสเตอร์เซนเซย่าข้างในอยู่ด้วยนะคือถ้าคุณกดไปแบบว่าเป็น1ลังเลยอ่ะเขาจะมีของแถมให้หลากหลายเลยทีเดียวทีนี้ก็อ่ะมาดูเลยกันนะเรามาดูกันหน่อยว่าสมุดสะสมสติกเกอร์นะครับจะเป็นอย่างไรฟ้าบนี่นะครับใบที่เป็นขาวๆอยู่ข้างหน้านี้ก็คือมันจะเป็นใบที่จะป้องกันไม่ให้สมุดเรานะครับลายได้นะครับนี่ครับนี่ อันนี้ก็คือลวดลายของสมุดแล้วมีความเป็นแบบเลเซอร์หน่อยๆอยู่นะ
หน่อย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 
เป็นเลเซอร์ด้วยนะเนี่ยเนาะ
ใช่
สวยครับสวยครับมีความแบบวิ้งวับวิ้งวับอยู่เด็กๆอะเนาะสมัยเราก็จะใช้คำว่าเฮ้ยวิ้งว่ะวิ้งวับว่ะ
เออใช่
คำนี้อันนี้ลายด้านหน้าเนาะลายด้านหน้านะครับแล้วก็ลายด้านหลังครับอ่ะพลิกมาดูครับลายด้านหลังอันนี้ลายด้านหลังของเล่มที่ผมได้มานะ
โอ้โหสวยสวยสวยพี่เนี่ย
เลิศเนาะในส่วนของสมุดสะสมสติกเกอร์เนี่ยเขามี2แบบให้เลือกนะจริงๆ2แบบให้ลุ้นแล้วกัน2แบบให้ลุ้นนะครับก็ไปลุ้นกันเอาว่าจะได้แบบไหนไปสะสมกันนะครับอ่ะทีนี้เปิดมาดูข้างในหน่อยนอกจากตัวหน้าปกนะครับที่เปิดมาปึ๊บแล้วนะครับ step ต่อมาคือผมเปิดต่อมาเลยปึ๊บนะครับนี่ครับจะเห็นของแถมข้างในมาแล้ววางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราดูเล่มก่อนนะดูของแถมก่อนไหมดูของแถมก่อนดีกว่าตื่นเต้น
ดูก่อนเลย
นี่ครับอันแรกก่อนอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวแผ่นพับนะ
เออใช่ใช่
เป็นตัวแผ่นพับที่ระลึกนะครับซึ่งตัวแผ่นพับเนี่ยเราจะสามารถเปิดออกมาได้เว้ยปึ๊บแล้วมันจะมีช่องให้เราอะสะสมตัวสติกเกอร์พิเศษอะเป็นสติกเกอร์พิเศษ A นะครับซึ่งในนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด15ช่องนะดูดีทุกคนนี่ไล่เรียงเลยครับเนี่ย A1 A2 อะไรต่างๆไปจนถึง A15 และถ้าสมมติว่าเราสะสมได้สติกเกอร์นะสะสมได้ครบ15ตัวแล้วนะครับเพื่อนๆพลิกมาด้านหลังครับจะมีรายละเอียดบอกเลยว่าถ้าสะสมครบ15แล้วนะสามารถนี่เอาที่เราสะสมเสร็จเนี่ยไปแลกครับเป็นกรอบอะคริลิกแบบนี้เลยครับแบบนี้เลยนะครับเพื่อเอาแบบว่าเอาการ์ดอะไรของเราเนี่ยไปใส่ได้ไปสะสมได้และนะอันนี้นอกจากคอลเลคชันที่เราจะสะสมสติกเกอร์นี้ครบ15แล้วนะยังมีอีกวิธีด้วยนะครับคือได้กรอบไปเหมือนกันก็คือนี่เพื่อนๆแค่สะสมสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เนี่ยที่เราเปิดออกมาแล้วผมได้สติกเกอร์แบบนี้เนาะถ้าแปะสติกเกอร์ครบนะครับที่เป็นแบบธรรมดา6เล่มหรือนะเป็นเลเซอร์2เล่มก็สามารถไปแลกเป็นกรอบนี่ครับกรอบเซนเซย่าสีทองแบบนี้ได้เฮ้ยนี่สวย
สวยจริง Yes.
อันนี้สวยนะครับแล้วก็อ่ะ step ต่อมานะอยากได้มากเลยนี่กรอบใหญ่ๆขนาดนี้นะครับต้องสะสมนะครับนี่สติกเกอร์นะแบบธรรมดาแบบนี้ครับให้ครบ30เล่มหรือที่เป็นแบบเลเซอร์ครบ10เล่มแล้วสามารถเอาไปแลกเนี่ยครับเป็นกรอบใหญ่ได้เลยเป็นกรอบของลิขสิทธิ์แท้เลย
เออ
นะครับกรอบใหญ่ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวลุ้นนะครับที่นอกจากจะอร่อยอร่อยกับขนมแล้วก็ยังสามารถเอาเนี่ยครับพวกสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยเอามาแปะแล้วก็สนุกสนานไปกับการสะสมได้ด้วยเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยไอการแลกเนี่ยมันก็เป็นตัวลุ้นเนาะเหมือนยุค90ที่เราจะแบบว่าลุ้นเอาไปแลกรับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับยุคนี้ก็มีเหมือนกันครับก็นี่ครับทางโอริยาทำมาให้แลกเรียบร้อยแล้วแต่ว่าความสุขกับผมว่านะแค่แบบเราได้จับแล้วเราได้เนี่ยได้บรรยากาศแบบเอาสติกเกอร์มาแปะหรือแม้กระทั่งนะไม่แปะก็ได้นะเนี่ยผมยังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ยพวกเรามาเล่นเขียนลูกลอกกันไหม
ใช่ใช่ Yes.
เนี่ยเล่นเขี่ยลูกรอกเนี่ยเอาแค่นี้เลยเนี่ย
ย้อน วานเลย
เอาแค่นี้เลยเนี่ยยังจำได้ไหมว่าถ้ามันทบกันอย่างนี้แล้วเนี่ย
เออ
แค่นี้ก็สนุกแล้วจริงๆแค่นี้ก็สนุกแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นนี่แหละครับความสุขในยุค90นี่กลับมาให้เราได้สะสมอีกหนึ่งคอลเลกชันยังไม่จบเท่านี้เพราะว่านี่ของแถมเขามีนี่ครับโปสเตอร์เซนเซย่าเนาะมาแกะดูหน่อยซึ่งโปสเตอร์นะครับที่ได้มาคือซื้อแบบ1ลังเนี่ยจะได้โปสเตอร์มา1แผ่นนะครับแต่โปสเตอร์เนี่ยมีให้สะสมทั้งหมด4แบบนะครับอันนี้แบบหนึ่งนะที่ได้มานะนี่ดูดิอลังการงานสร้างมาก กลิ่นหอมใบใหญ่ๆเลยนะเนี่ยแล้วก็แน่นอนครับทุกอันนะเขาก็ต้องมีแบบนี้ครับลายเส้นของโตเอะนะครับอยู่ด้วยนะครับนี่นะสวยครับสวยมากๆนะครับนอกจากโปสเตอร์มาย้อนกลับมาดูในส่วนของสมุดสะสมก็หน่อยนะครับว่า story ในข้างในเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเนาะเพราะโดยปกติแล้วว่าสมุดสะสมเขาก็จะต้องมีแบบว่า story ต่างๆนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบรายละเอียดนะฮะว่าจะแบบสะสมเป็นแบบประมาณไหนเอาไปแลกรับอะไรยังไงเนาะเนี่ยนะครับนี่มันก็แลกได้อะไรได้นะมาเปิดมาครับนี่ครับก็จะเป็น story ของเซนเซย่าต่างๆและมาครับเปิดมาแล้วครับนี่ครับลำดับเลขอยู่นี่ก็ค่อยๆแปะกันไปนะนี่นะครับระวังนะเวลาที่เราแบบว่าลงมือแปะไปแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยเล็งแล้วก็ลงทั้งแผ่นแต่แนะนำว่าลงมุมก่อนนะลงมุมแล้วก็เล็งดีๆก่อนนะเพราะว่าถ้าเบี้ยวแล้วเบี้ยวยาวนะครับ
อ่ะใช่
แกะไม่ได้นะครับ <laughs> แกะไม่ได้นะครับ
ถูกต้องเลย เล็งกันดีๆนะ
เล็งกันดีๆนะใครเคยแปะแล้วเบี้ยวมากนะเบี้ยวคือเบี้ยวทั้งรูปอะ
ใช่ใช่
เบี้ยวทั้งหมดอะเบี้ยวทั้งหมดเลยนะครับโดยที่แบบว่าบางอันที่มันมาแบบมาแปดอะอันนี้มา6ช่องใช่ไหมมันจะมีนี่อย่างงี้อย่างงี้ถ้าเบี้ยวแล้วยาวเลย
ใช่ใช่
นะครับนี่เขาก็จะมีแบบว่ารายละเอียดบอกเนาะคืออันนี้พอเราจะเห็นแต่เราเห็นแต่ตัวเลขเราก็ไม่รู้ว่าเป็นฉากไหนฉากไหนนะครับแต่ว่าถ้าอ่านแล้วพอจะเข้าใจคือเขาจะมี story ต่างๆบอกอยู่เนาะเปิดไปเรื่อยๆนะจนถึงท้ายเล่มนะครับสติกเกอร์เนี่ยรวมๆแล้วทั้งหมดนะครับก็ถ้าครบก็คือมี273ดวงนะครับผมเรียกดวงถูกไหมไม่รู้นะครับก็เป็น273แล้วกันนะก็ลองเลือกเอาว่าสมมุติว่าได้เป็นหนึ่งเล่มแล้วเนี่ยจะแปะแบบเป็นธรรมดาก่อนหรือจะเป็นเลเซอร์ก่อนแต่ถ้าเป็นผมนะผมจะแปะธรรมดาก่อนนะผมจะเอาเล่มธรรมดาก่อนเพราะว่าเล่มธรรมดาเนี่ยมันได้มาเยอะไง
เออ
เพราะว่าแปะแบบเยอะก่อนไปแล้วเนี่ยนะครับส่วนเลเซอร์เก็บไว้ก่อนนะแล้วค่อยแบบว่าเอาอีกหนึ่งลังใหญ่ๆเนี่ยหรืออีก 2-3 ลังก็แล้วแต่อยากสั่งไปเยอะจริงๆขนมก็กินไปเรื่อยๆเลยนะครับนะสั่งไปแล้วก็เดี๋ยวเอาเลเซอร์รวมๆไว้แล้วค่อยมาแปะอีกทีหนึ่งนะครับก็สนุกสนานเหมือนกันเพราะว่าอย่างนี้พอเล่มแรกเราเห็นมันเยอะแล้วอะกำลังใจมันมา
ครับผม
นะกำลังใจมันมา
เออ
นะฮะอ่ะแล้วก็นี่ครับจะเป็น story นี่นะเนี่ยนี่ท้ายเล่มนะครับท้ายเล่มเปิดไปครับนี่ครับเป็นฉากต่างๆนะนี่ครับปึ๊บ นี่ครับสวยๆนะเนี่ยก็มีรายละเอียดต่างๆบอกอยู่นะครับโอเคและนี่คือสมุดสะสมสติกเกอร์นะครับคอลเลกชันล่าสุดเลยจากโอเรนย่าผมบอกเลยว่าดูจากสีสันนี่ที่ผมวางอยู่บนโต๊ะนะเพื่อนๆนะจากโต๊ะขาวๆธรรมดาธรรมดาของผมนี่วางอยู่ซ้ายขวาคือลวดลายต่างๆคืออลังการงานสร้างมากมีสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ในบ้านนะครับคือนอกจากอร่อยแล้วนะครับยังสวยงามด้วยนี่เอาไปแต่งบ้านได้เลยนะแม้กระทั่งนี่โลโก้ของทางโอเดนย่าก็ไปวางแต่งบ้านได้ผมบอกเลยนี่ยังฟินนี่นะครับกล่องแบบนี้แหละเนาะเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับตามหาอยู่ก็เดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกันเนาะจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆดูอยู่ใน
ใช่
YouTube เนี่ยก็จะมีพิกัดเนี่ยอยู่มีตะกร้าขึ้นอยู่ตรงนี้แหละก็สามารถกดจิ้มได้เลยนะครับโอเควันนี้เรียบร้อยครับกับคอลเลคชันล่าสุดจากเซนเซย่านะครับติดตามแล้วกันว่าผมจะเอาอะไรมารีวิวให้ทุกคนนั้นได้ชมกันในเทปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ